คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสมิงคลั่งโหดในป่าลึกหรือไม่ คืนหนึ่ง เสียงคำรามและโห่ร้องเย็นเยียบทำให้ป่าสั่นสะเทือน ไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่เล็กต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเห็น ร่างโปร่งแสงดวงตาแดงฉานเปลวไฟสีดำอมแดง สมิงคลั่งกำลังจับจ้องเขา ทุกย่างก้าวทุกเสียงลมทุกใบไม้ กลายเป็นด่านทดสอบความกล้า คุณคิดว่าเขาจะรอดจากคืนสยองนี้ได้หรือไม่ หรือจะถูกเสืออาคมกลืนกินความหวาดกลัวไปตลอดกาล คลิกชมเรื่องราวเต็ม แล้วคุณจะรู้ว่าความมืดในป่าลึก ไม่เคยปราณีใคร เสืออาคมสยบสมิงคลั่งโหด ลุงเล็กเล่าผี กลางคืนที่ป่าลึกเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้เกิดเสียงครืดคราดราวกับมีใครเดินอยู่รอบตัว ดวงจันทร์ส่องแสงบางๆผ่านกิ่งไม้ทำให้เงาของป่าดูควิดเคี้ยวและน่ากลัว เล็กเดินอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมานอกร่าง กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าลอยมาตามลมทำให้ลมหายใจเต็มไปด้วยความอึดอัด ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆดังก้องอยู่รอบๆเขา มันไม่ใช่เสียงสัตว์ธรรมดาแต่มีความดิบโหดแฝงอยู่ในนั้น เล็กหยุดหายใจมองไปรอบตัวด้วยสายตาที่ตื่นกลัว เงาตะคุ่มตุ่มเคลื่อนผ่านพุ่มไม้เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่บนโลก หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นดวงตาสีเหลืองอมแดงจ้องมาที่เขา ร่างใหญ่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและขนฟูคล้ายเสือแต่แฝงไปด้วยความดุร้ายแบบเหนือธรรมชาติ เล็กรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างดูดวิญญาณของเขาเข้าไป มือของเขาสั่นเมื่อหยิบเครื่องรางอาคมที่ติดตัวมา เสียงลมหายใจของเขากลายเป็นเสียงดังเหมือนคำรามตอบกลับจากป่ารอบๆ แต่สมิงคลั่งไม่ได้สนใจเครื่องรางมันเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนใบไม้กระเด็นไปทั่ว เล็กกลั้นใจไม่รู้จะหนีไปทางไหน สายตาเขาพบกับรอยสักโบราณบนก้อนหินไกลๆ รอยสักนั้นส่องแสงอ่อนๆราวกับกำลังเรียกพลังบางอย่าง เขารู้ว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะสยบสมิงคลั่ง ทันใดนั้นสมิงคลั่งพุ่งเข้ามาเล็กยกมือขึ้นพร้อมท่องคาถา แสงจากเครื่องรางและรอยสักรวมกันจนเกิดความร้อนและแรงสั่นสะเทือนรอบตัว เสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมๆของสมิงคลั่ง แล้วทุกอย่างเงียบไป เล็กยืนตัวแข็งรู้สึกถึงความว่างเปล่ารอบตัว แต่ในความเงียบเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้ขนลุก เสียงบางอย่างกระซิบเบาๆผ่านสายลมมันไม่ใช่เสียงคนธรรมดา เหมือนมีใครหรือสิ่งใดกำลังจ้องมาที่เขาอยู่จากความมืด เล็กหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นสิ่งใดนอกจากเงาต้นไม้ที่โยกไปมาอย่างมีชีวิต หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้นใบไม้รอบตัวสั่นสะเทือนเหมือนมีแรงพลังบางอย่างกำลังไล่ตาม เขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังแต่เมื่อหันไปอีกครั้งมันหายไป ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจของเล็กเหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง เล็กตัดสินใจเดินช้าๆไปยังแสงรอยสักโบราณ ทุกย่างก้าวทำให้เสียงป่าเงียบลงราวกับธรรมชาติกำลังรออะไรบางอย่าง พอเข้าใกล้รอยสักแสงสว่างนั้นขยายขึ้นจนเต็มพื้นที่ แล้วปรากฏร่างของสมิงคลั่งอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันถูกตรึงอยู่กับพื้นด้วยพลังบางอย่าง เล็กกลั้นใจและหยิบเครื่องรางขึ้นสูง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวอย่าทำอย่าทำแต่เล็กรู้ว่าหากไม่ทำสมิงคลั่งจะฟื้นตัวและฆ่าชีวิตเขาแน่นอน เขาท่องคาถาอย่างสุดเสียงพร้อมแรงศรัทธาที่มีทั้งหมดทันใดนั้นแสงพลังระเบิดออกไปทั่วป่า สมิงคลั่งส่งเสียงคำรามสุดสยองก่อนจะค่อยๆละลายหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง เล็กยืนตัวสั่นท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องกระทบใบไม้ เขารู้สึกทั้งเหนื่อยทั้งโล่งใจแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบบางอย่าง เหมือนป่ากำลังบอกเขาว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆเสียงกระซิบในป่าค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมๆเหมือนมีใครหรือสิ่งใดกำลังสนุกกับความกลัวของเขา เล็กรู้สึกขนลุกซู่จากศีรษะจรดปลายเท้า ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสั่นไหวใบไม้กระเด็นเหมือนถูกพายุพัดผ่าน ทันใดนั้นดวงตาสีแดงฉานของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างมันไม่เต็มและโปร่งแสงเหมือนวิญญาณที่ไม่อาจไปสู่ที่ใด เสียงคำรามที่เคยดุร้ายกลับแปรเป็นเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา เล็กก้าวถอยหลังแต่ขาของเขาราวถูกตรึงไว้กับพื้น รอยสักโบราณบนก้อนหินเริ่มสั่นสว่างแรงขึ้น เล็กจับเครื่องรางแน่นและพยายามท่องคาถาอีกครั้ง แต่พลังนี้แตกต่างมันเหมือนพลังจากทั้งป่าทั้งดวงจันทร์และสิ่งเหนือธรรมชาติรวมตัวกัน สมิงคลั่งค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเขาราวกับพยายามดึงพลังชีวิตของเขาออกไป เล็กกลั้นใจรวบรวมแรงทั้งหมดและตะโกนคำสั่งของคาถาอย่างสุดเสียง แสงจากเครื่องรางและรอยสักพุ่งทะลุฟ้าสั่นสะเทือนทั้งป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังจนก้อนหินและต้นไม้สั่นสะเทือน แล้วทุกอย่างหายวับไปเหมือนฝันร้าย เล็กล้มลงกับพื้นหายใจถี่และเหงื่อท่วมตัว รอบตัวเงียบสนิทแต่ในความเงียบเขาได้ยินเสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของเขา เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆว่า นี่เพียงจุดเริ่มต้น เรื่องราวของเสืออาคมยังไม่จบ เล็กยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางความมืดป่ารอบตัวกลับมาสงบแต่หัวใจเขายังเต้นแรง สายลมพัดผ่านมาเหมือนมีมือใครบางคนลูบไล้หลังคอ ใบไม้สั่นเหมือนเสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังไม่ได้หายไป มันยังคงอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเงาดำลอยต่ำเหนือพื้นดินมันค่อยๆเลื่อนเข้ามาหา เล็กยกมือขึ้นเครื่องรางอีกครั้งแต่พลังไม่ตอบสนองเหมือนครั้งก่อน สมิงคลั่งกลับมาในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างมันโปร่งใสแต่เต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงอมดำที่ลุกโชน ดวงตาสีเลือดจ้องเขม็งเขารู้สึกว่ามันดูดวิญญาณของเขา เล็กก้าวถอยหลังจนชนต้นไม้ใหญ่เสียงโห่ร้องของสมิงคลั่งดังขึ้นรอบตัว เหมือนทุกต้นไม้ทุกเงาทุกลมล้วนกลายเป็นผู้ช่วยของมัน หัวใจเขาแทบระเบิดเสียงคำรามและเสียงกระซิบปนกันจนแทบฟังไม่ออกแต่เล็กไม่ยอมแพ้เขายกเครื่องรางและท่องคาถาอย่างสุดเสียง แสงจากเครื่องรางระเบิดออกไปเหมือนฟ้าผ่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังจนสั่นสะเทือนทั้งป่า ร่างของมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำก่อนจะหายไปในอากาศความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง เล็กหายใจถี่และรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็รู้ว่าเสียงกระซิบเบาๆกลับดังขึ้นอีกครั้งจากความมืด ยังไม่จบ จงระวัง เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ ป่าค่อยๆเงียบสงัดแต่เล็กรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เล็กยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางความมืดป่ารอบตัวกลับมาสงบแต่หัวใจเขายังเต้นแรง สายลมพัดผ่านมาเหมือนมีมือใครบางคนลูบไล้หลังคอ ใบไม้สั่นเหมือนเสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังไม่ได้หายไป มันยังคงอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเงาดำลอยต่ำเหนือพื้นดินมันค่อยๆเลื่อนเข้ามาหา เล็กยกมือขึ้นเครื่องรางอีกครั้งแต่พลังไม่ตอบสนองเหมือนครั้งก่อน สมิงคลั่งกลับมาในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างมันโปร่งใสแต่เต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงอมดำที่ลุกโชน ดวงตาสีเลือดจ้องเขม็งเขารู้สึกว่ามันดูดวิญญาณของเขา เล็กก้าวถอยหลังจนชนต้นไม้ใหญ่เสียงโห่ร้องของสมิงคลั่งดังขึ้นรอบตัว เหมือนทุกต้นไม้ทุกเงาทุกลมล้วนกลายเป็นผู้ช่วยของมัน หัวใจเขาแทบระเบิดเสียงคำรามและเสียงกระซิบปนกันจนแทบฟังไม่ออก แต่เล็กไม่ยอมแพ้เขายกเครื่องรางและท่องคาถาอย่างสุดเสียง แสงจากเครื่องรางระเบิดออกไปเหมือนฟ้าผ่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังจนสั่นสะเทือนทั้งป่า ร่างของมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำก่อนจะหายไปในอากาศ ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง เล็กหายใจถี่และรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็รู้ว่า เสียงกระซิบเบาๆกลับดังขึ้นอีกครั้งจากความมืด ยังไม่จบ จงระวัง เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ ป่าค่อยๆเงียบสงัดแต่เล็กรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เล็กก้าวช้าๆไปตามทางที่มืดมิด ทุกก้าวเหมือนถูกป่ากดดันให้กลัว ใบไม้และกิ่งไม้ลู่ลงราวกับมีมือ invisible จับรอบตัว เขาได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆอยู่รอบตัวแม้จะไม่มีใครเห็น ทันใดนั้นดวงตาสีแดงฉานปรากฏจากความมืด มันจ้องเขม็งเล็กรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ร่างสมิงคลั่งไม่เต็มเปล่าแต่เต็มไปด้วยเปลวไฟลุกโชน เสียงหัวเราะและคำรามผสมกันจนแทบแตกสติ เล็กหยิบเครื่องรางขึ้นสูงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แสงไม่แรงเหมือนครั้งก่อน เขาตระหนักว่าพลังที่เคยช่วยเขาไม่พอแล้ว สมิงคลั่งเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ราวกับสัมผัสได้ถึงความกลัวในใจเขา หัวใจเล็กเต้นแรงจนเหมือนจะหยุด เขาพยายามท่องคาถาอย่างสุดเสียงแต่เสียงคำรามของมันกลบทุกสิ่ง ทันใดนั้นแสงจันทร์สาดลงมาผ่านกิ่งไม้ และรอยสักโบราณบนก้อนหินเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนเรียกพลังบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่เขาเคยรู้จัก เล็กรวบรวมความกล้าพร้อมกับท่องคาถาเต็มหัวใจ แสงจากเครื่องรางและรอยสักระเบิดออกไปทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังจนดวงตาแทบแตก ร่างของมันสลายเป็นเปลวไฟก่อนจะกลายเป็นควันลอยขึ้นฟ้า ป่าเงียบสงัดอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นยังไหลผ่านหลังคอเขา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่จุดจบ เสืออาคมจะกลับมา จงจำไว้ เล็กก้าวถอยหลังรู้สึกได้ว่าป่าทั้งหมดกำลังจ้องเขม็ง เขาไม่แน่ใจว่าสมิงคลั่งจะกลับมาจริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัด เขาจะไม่มีวันลืมคืนนี้ไปตลอดชีวิต เล็กยืนตัวแข็งอยู่กลางป่ามืด หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ทุกสายลมทุกเสียงใบไม้ทุกความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิต เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งคอยจ้องจากความมืดมองทุกก้าวที่เขาเดิน ทันใดนั้นเสียงลมหายใจหนักๆดังใกล้เข้ามา แต่ไม่ใช่เสียงของสมิงคลั่งเหมือนครั้งก่อน เสียงนี้เยือกเย็นราวกับเป็นพลังจากอีกโลกหนึ่ง ใบไม้สั่นสะเทือนรอบตัวเล็กเหมือนมีใครหรือสิ่งใดพยายามดึงเขาเข้าไป เล็กรีบหยิบเครื่องรางขึ้นสูงอีกครั้ง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่พลังครั้งนี้ไม่เต็มที่เหมือนก่อน สมิงคลั่งปรากฏเป็นเงาโปร่งแสงล้อมรอบด้วยเปลวไฟสีแดงอมดำ มันขยับช้าๆแต่แรงดึงดูดที่เกิดขึ้นทำให้เล็กก้าวถอยหลังไม่ได้ สายตาเขาไปจับกับเงาของต้นไม้ใหญ่ ใบไม้สั่นสะเทือนจนเกิดเสียงเหมือนคำรามแผ่วๆ เหมือนป่าทั้งป่ากำลังร้องเตือน เล็กรู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรพลังของสมิงคลั่งจะกลับคืนมาอย่างเต็มตัว เขารวบรวมความกล้าท่องคาถาและอัญเชิญพลังจากเครื่องราง แสงสว่างพุ่งทะลุขึ้นกลางป่า สมิงคลั่งส่งเสียงกรีดร้องสุดสยอง ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำก่อนลอยหายไปในอากาศ ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นยังคงไหลผ่านหลังคอเขา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คืนนี้คุณรอดแล้วแต่เสืออาคมยังเฝ้าอยู่ และจะกลับมาเมื่อถึงเวลา เล็กยืนตัวสั่นน้ำตาไหลเป็นสาย เขารู้ว่าป่านี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดและพลังเหนือธรรมชาติยังคงซ่อนอยู่ทุกที่ และเขาจะไม่มีวันลืมความหวาดกลัวในคืนนี้ เล็กเดินช้าๆออกจากป่ามืด แต่ทุกย่างก้าวเหมือนมีบางสิ่งติดตามเขา เสียงกรอบแกรบใต้เท้าและเสียงลมพัดผ่านใบไม้กลายเป็นเสียงสะท้อนคำรามแผ่วๆ ร่างกายเขาเย็นชื้นจากเหงื่อและหัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด ทันใดนั้นเงามืดปรากฏกลางสายตา ไม่ใช่สมิงคลั่งเดิมแต่เป็นเงาที่คล้ายกับเสือใหญ่ล้อมรอบด้วยเปลวไฟสีแดงอมดำ ดวงตาของมันลุกโชนเหมือนเฝ้าดูเล็กอยู่ทุกฝีก้าว เล็กรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่พยายามชักร่างเขาเข้าไป เขาหยุดชะงักหายใจถี่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งรอบตัวเหมือนทุกต้นไม้พูดได้ จงระวังคืนนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เล็กรวบรวมความกล้ายกเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างขึ้นอีกครั้ง เขาท่องคาถาอย่างสุดเสียง แสงสว่างพุ่งทะลุขึ้นป่าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสืออาคมกรีดร้องเสียงดังจนป่าราวกับจะพังลง แต่คราวนี้พลังของเล็กแผ่กระจายเต็มร่าง สมิงคลั่งหยุดอยู่กลางอากาศเสียงคำรามค่อยๆลดลง ร่างมันสลายกลายเป็นควันดำก่อนลอยขึ้นฟ้า ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ลมเย็นและความเงียบทำให้เล็กรู้ว่า เสืออาคมยังไม่ได้จากไปจริงๆ มันยังคงเฝ้ามอง และคืนนี้เพียงแค่เป็นการพักรอเวลา เล็กเดินกลับบ้านตัวสั่นและเหนื่อยล้า แต่ใจเขารู้ว่าเรื่องราวของเสืออาคมยังไม่จบ และป่าลึกนั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก คืนยังดำมืดแม้ดวงจันทร์ส่องแสงบางๆผ่านกิ่งไม้ แต่เล็กรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องเขาอยู่ทุกฝีก้าว เสียงกรอบแกรบของสัตว์ป่ากลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆ ราวกับป่าทั้งป่ากำลังเตือนเขาว่า อย่าประมาท ทันใดนั้นลมเย็นแรงพัดเข้ามาราวกับมีมือใครมาลูบหลังคอ เงามืดปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ใหญ่โตเกินกว่าที่เคยเห็น ดวงตาแดงฉานลุกโชนเหมือนไฟนรก ร่างสมิงคลั่งลอยอยู่เหนือพื้นมันไม่เต็มเปล่าแต่เต็มไปด้วยความดุร้าย เล็กหยุดก้าวหายใจถี่ เขารู้สึกว่าพลังครั้งก่อนยังไม่พอที่จะสยบมันถาวร เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวอีกครั้ง คืนนี้เป็นเพียงการเตือน พรุ่งนี้เราจะเจอกันอีก เล็กยกเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็น เขาท่องคาถาอย่างสุดเสียงพร้อมรวมพลังทั้งหมดในตัว แสงพลังพุ่งทะลุขึ้นกลางป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันดำก่อนลอยหายไปในอากาศอีกครั้ง ความเงียบเข้าปกคลุมป่า แต่ลมเย็นยังพัดผ่านหลังคอเขา เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้น จำไว้ เสืออาคมจะกลับมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เล็กยืนตัวสั่นรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่ป่าลึกและพลังเหนือธรรมชาติยังคงอยู่รอบตัว และไม่มีทางที่จะลืมความหวาดกลัวและเสียงคำรามนั้นได้ตลอดชีวิต เล็กยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางความมืด หัวใจเขายังเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ป่ารอบตัวสงบแต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัย ทุกเสียงใบไม้ทุกลมพัดทุกเงาเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้นเงามืดปรากฏใกล้เขาอีกครั้ง ร่างสมิงคลั่งลอยสูงเหนือพื้นดินล้อมด้วยเปลวไฟสีแดงอมดำ ดวงตาของมันลุกโชนเหมือนไฟนรก แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ทำร้ายเขาโดยตรง เหมือนมันกำลังสื่อสารบางสิ่งกับเขา เล็กรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่เรียกให้เขาก้าวเข้าไป เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องเตรียมใจ วันหนึ่ง เสืออาคมจะกลับมาเต็มพลัง และเจ้าต้องพร้อม เล็กยืนตัวสั่นแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขารวบรวมพลังในตัวหยิบเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็น เขาท่องคาถาเต็มเสียงร่างกายเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ แสงพลังระเบิดออกไปทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังก่อนจะค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ แต่ครั้งนี้ควันไม่หายไปทั้งหมด มันลอยวนรอบตัวเล็กราวกับบอกว่า ยังไม่จบ ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นๆและเสียงกระซิบยังคงอยู่รอบตัวเขา เล็กรู้ว่าเสืออาคมจะกลับมา และคืนต่อไปหรืออีกหลายคืนข้างหน้า ป่าลึกและพลังอาคมจะยังเฝ้าดูเขาอยู่เสมอ เล็กยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางป่ามืด หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก รอบตัวสงบแต่กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกเสียงใบไม้ทุกลมพัดทุกเงาดูเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้นเงามืดลอยต่ำเหนือพื้นดิน ดวงตาแดงฉานลุกโชนเหมือนเปลวไฟนรก ร่างสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเคลื่อนไหวช้า เหมือนกำลังวัดพลังและความกล้าของเขา เล็กยกเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างขึ้นอีกครั้ง เขาท่องคาถาเต็มเสียงรวมพลังทั้งหมดที่มี แสงพลังระเบิดออกไปทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องสุดสยอง ร่างมันสลายเป็นควันดำลอยขึ้นฟ้า แต่ควันไม่หายไปทั้งหมด มันลอยวนรอบตัวเล็กราวกับกระซิบเตือน คืนนี้เจ้ารอด แต่ครั้งหน้าเจ้าต้องพร้อม เล็กหายใจที่รู้สึกทั้งเหนื่อยและโล่งใจ แต่ลมเย็นที่พัดผ่านหลังคอยังบอกเขาว่า เสืออาคมยังไม่ได้จากไปจริงๆและป่าลึกนั้นจะยังคงซ่อนความลับและพลังเหนือธรรมชาติรอวันกลับมา เขาก้าวช้าๆกลับบ้าน แต่ทุกย่างก้าวรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องจากความมืด เล็กเข้าใจแล้วว่าคืนนี้เพียงบททดสอบ และเรื่องราวของเสืออาคมยังไม่จบง่ายๆความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่งแต่เล็กรู้สึกถึงแรงบางอย่างรอบตัวเหมือนมีสายตา invisible จ้องเขม็งจากทุกเงามืด ใบไม้สั่นสะเทือนเหมือนเสียงคำรามแผ่วๆจากระยะไกล หัวใจเขาเต้นแรงเหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือผู้รอดแต่ครั้งหน้าเจ้าจะไม่ง่ายเหมือนคืนนี้ เล็กหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นใคร แสงจันทร์สาดผ่านกิ่งไม้ทำให้เงาใหญ่ๆของต้นไม้คล้ายมีชีวิตเขารู้ว่าเสืออาคมยังเฝ้ามองเขาอยู่ ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานลุกโชนเปลวไฟสีดำอมแดงรอบตัวมัน แต่ครั้งนี้มันไม่ได้โจมตี เหมือนมันกำลังส่งสัญญาณเตือนและทดสอบความเข้มแข็งของเขา เล็กยืนตัวแข็งแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขายกเครื่องรางขึ้นสูงรอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็น เขาท่องคาถาเต็มเสียงพลังจากเครื่องรางและรอยสักรวมตัวกัน แสงพลังพุ่งทะลุขึ้นกลางป่า สมิงคลั่งส่งเสียงคำรามสุดสยองก่อนจะค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ ควันบางส่วนลอยวนรอบตัวเล็กก่อนจะหายไปในความมืด ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้งแต่ลมหายใจเย็นๆและเสียงกระซิบแผ่วๆยังอยู่รอบตัวเขา เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้วแต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ในป่าลึกและวันหนึ่งมันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กยืนอยู่ตรงทางออกของป่า หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะแต่เขารู้สึกได้ว่ามีสายตาจ้องมองอยู่ทุกฝีก้าว ทุกใบไม้ทุกเงาทุกเสียงลมล้วนเหมือนมีชีวิตทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ารอดคืนนี้แต่เสืออาคมจะกลับมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เล็กสะดุ้งหันซ้ายหันขวาแต่ไม่พบสิ่งใด เพียงความมืดที่ปกคลุมและลมเย็นที่พัดผ่านหลังคอ ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้งดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟนรกแต่ครั้งนี้มันหยุดอยู่ห่างๆเหมือนรอคอยการตัดสินใจของเล็กเหมือนกำลังบอกว่าการต่อสู้ยังไม่จบ เล็กยืนตัวแข็งแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขายกเครื่องรางและท่องคาถาอีกครั้ง แสงจากเครื่องรางและรอยสักพุ่งทะลุป่าสมิงคลั่งส่งเสียงคำรามสุดสยองก่อนจะค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ ควันวนรอบตัวเขาก่อนจะค่อยๆหายไปในความมืดป่ากลับมาสงบอีกครั้งแต่หัวใจเล็กยังสั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เป็นเพราะเขารู้ว่าเสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่และคืนนี้เป็นเพียงบททดสอบแรกเท่านั้น เล็กก้าวช้าๆออกจากป่าแต่ทุกย่างก้าวเขารู้ว่าป่าลึกนั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกและเสืออาคมจะกลับมาอีกครั้งในวันหนึ่ง หัวใจเขายังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายเป็นคำรามแผ่วๆรอยเท้าของเขาบนดินชื้นดังขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ แต่สายตาของเขายังจับจ้องความมืดรอบตัว ทันใดนั้นเสียงลมหายใจหนักๆดังใกล้เข้ามา ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟนรก เปลวไฟรอบตัวมันกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนมันกำลังรอ รอให้เล็กทำผิดพลาด เล็กหยุดชะงักหายใจที แต่ใจเขาเริ่มมั่นคงเขารู้ว่าพลังจากเครื่องรางและรอยสักสามารถสยบมันได้ เขายกเครื่องรางขึ้นสูงท่องคาถาเต็มเสียง แสงสว่างพุ่งทะลุป่าดำ สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงดังจนป่าสั่นสะเทือน ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ แต่ครั้งนี้ ควันบางส่วนไม่ได้หายไป มันวนรอบตัวเล็กแล้วลอยขึ้นฟ้า เหมือนเป็นคำเตือน ครั้งต่อไป จะยากขึ้น ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ลมเย็นและเสียงกระซิบแผ่วๆยังคงอยู่ เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงอยู่ในป่าลึก และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กยืนอยู่ตรงขอบป่า หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ยังจับจ้องอยู่ ทุกเสียงลมทุกใบไม้ทุกเงาล้วนมีชีวิตเหมือนกำลังรอดูเขา ทันใดนั้นเงามืดปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างสมิงคลั่งลอยเหนือพื้นดินดวงตาแดงฉานลุกโชน เปลวไฟสีแดงอมดำรอบตัวมันส่องสว่าง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้โจมตีโดยตรง เหมือนกำลังเตือนและทดสอบความกล้าของเล็ก เล็กยืนตัวแข็งแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขารวบรวมพลังในตัวยกเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างเต็มที่ เขาท่องคาถาเต็มเสียงพลังจากเครื่องรางและรอยสักรวมตัวกัน แสงพลังระเบิดทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ ควันบางส่วนวนรอบตัวเล็กก่อนค่อยๆหายไปในความมืด ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นๆและเสียงกระซิบแผ่วๆยังอยู่รอบตัวเขา เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ในป่าลึก และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กยืนอยู่ตรงขอบป่า หัวใจเขายังเต้นแรงราวกับจะระเบิด สายลมเย็นพัดผ่านหลังคอเหมือนมือใครบางคนลูบไล้ ใบไม้รอบตัวสั่นสะเทือนราวกับกระซิบบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงโห่เราะแหลมๆดังขึ้นเบาๆ ร่างสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟนรก เปลวไฟสีแดงอมดำล้อมรอบมันเหมือนมีชีวิต แต่ครั้งนี้มันยืนอยู่ห่างๆไม่โจมตี เหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือนและทดสอบความกล้าของเล็ก เล็กสูดลมหายใจลึก ยกเครื่องรางและท่องคาถาอีกครั้ง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างเต็มที่ แสงพลังพุ่งทะลุกลางป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ก่อนค่อยๆละลายเป็นควันสีดำวนรอบตัวเขาแล้วจางหาย ความเงียบกลับคืนมา แต่ลมหายใจเย็นและเสียงกระซิบยังอยู่รอบตัว เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ ป่าลึกนั้นยังเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กก้าวช้าๆกลับบ้าน แต่ทุกย่างก้าวเขารู้ว่า ป่าลึกนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ทุกย่างก้าวของเขาเหมือนถูกจับจ้อง เสียงกรอบแกรบของเท้าเขากลายเป็นเสียงสะท้อนคำรามแผ่วๆ หัวใจเขาเต้นแรงเหงื่อเย็นชื้นทั่วร่าง แต่สายตายังคงจับจ้องความมืดรอบตัว ทันใดนั้นเสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นใกล้เข้ามา ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟนรก เปลวไฟสีแดงอมดำรอบตัวมันส่องสว่าง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้โจมตีโดยตรง เหมือนกำลังสื่อสารบางอย่างกับเล็ก เล็กยืนตัวแข็งแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขารวบรวมพลังในตัวหยิบเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างเต็มที่ เขาท่องคาถาเต็มเสียงพลังจากเครื่องรางและรอยสักรวมตัวกัน แสงพลังระเบิดทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ ควันบางส่วนวนรอบตัวเล็กก่อนจะหายไปในความมืด ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นและเสียงกระซิบแผ่วๆยังคงอยู่รอบตัวเขา เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ในป่าลึก และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เขายืนอยู่ขอบป่าลึก หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่ความกลัวเริ่มคลายลงเล็กน้อย สายลมเย็นพัดผ่านมาเหมือนกระซิบเตือนเขาอีกครั้ง ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับป่าเต็มไปด้วยชีวิต ทันใดนั้นเงามืดลอยต่ำเหนือพื้นดิน ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเหมือนไฟนรก เปลวไฟสีแดงอมดำล้อมรอบตัวมัน แต่ครั้งนี้มันเพียงหยุดอยู่ห่างๆ เหมือนรอคอยบางสิ่งหรือสังเกตพลังของเล็ก เล็กสูดลมหายใจลึก รวบรวมความกล้ายกเครื่องรางและท่องคาถาเต็มเสียง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างแรงที่สุด แสงพลังพุ่งทะลุกลางป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ก่อนค่อยๆละลายเป็นควันสีดำวนรอบตัวเขาแล้วจางหายไปในความมืด ความเงียบกลับคืนมา แต่ลมหายใจเย็นและเสียงกระซิบยังคงอยู่รอบตัว เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กก้าวช้าๆกลับบ้าน แต่ทุกย่างก้าวเขารู้ว่า ป่าลึกนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ทุกย่างก้าวเหมือนถูกจับจ้อง เสียงกรอบแกรบของเท้าเขากลายเป็นเสียงสะท้อนคำรามแผ่วๆ หัวใจเขาเต้นแรงเหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง แต่สายตายังคงจับจ้องความมืดรอบตัว ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ารอดคืนนี้ แต่เสืออาคมจะกลับมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เล็กสะดุ้งหันซ้ายหันขวาแต่ไม่พบสิ่งใด เพียงความมืดที่ปกคลุมและลมเย็นที่พัดผ่านหลังคอ ร่างโปร่งแสงของสมิงคลั่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟนรก เปลวไฟสีแดงอมดำล้อมรอบมันเหมือนมีชีวิต แต่ครั้งนี้มันไม่ได้โจมตี เหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือนและทดสอบความกล้าของเล็ก เล็กยืนตัวแข็งแต่ใจเริ่มเข้มแข็ง เขารวบรวมพลังในตัวหยิบเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างเต็มที่ เขาท่องคาถาเต็มเสียงพลังจากเครื่องรางและรอยสักรวมตัวกัน แสงพลังระเบิดทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องเสียงสุดสยอง ร่างมันค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ ควันบางส่วนวนรอบตัวเล็กก่อนจะหายไปในความมืด ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ลมหายใจเย็นและเสียงกระซิบแผ่วๆยังคงอยู่รอบตัวเขา เล็กถอนหายใจรู้ว่าคืนนี้เขารอดแล้ว แต่เสืออาคมยังคงเฝ้าอยู่ในป่าลึก และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง แต่ป่าไม่ได้สงบสนิท ลมเย็นพัดผ่านเหมือนมีมือใครลูบหลังคอ ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับกระซิบบางอย่าง เสียงโห่ร้าแหลมๆแผ่วๆดังขึ้นจากความมืด เหมือนมีใครหรือบางสิ่งกำลังสังเกตทุกย่างก้าวของเขา ทันใดนั้นเงามืดปรากฏเหนือพื้นดิน ร่างสมิงคลั่งล้อมด้วยเปลวไฟแดงอมดำ ดวงตาของมันยังคงจ้องเขม็ง แต่ครั้งนี้มันนิ่งเหมือนกำลังรอ รอให้เล็กตระหนักว่าการต่อสู้ยังไม่จบ เล็กสูดลมหายใจลึก รวบรวมความกล้ายกเครื่องรางขึ้นสูง รอยสักโบราณบนก้อนหินสว่างแรงที่สุด เขาท่องคาถาเต็มเสียง แสงพลังระเบิดออกไปทั่วป่า สมิงคลั่งกรีดร้องสุดสยอง ก่อนค่อยๆละลายเป็นควันสีดำ แต่ครั้งนี้ควันบางส่วนไม่ได้หายไป มันลอยวนรอบตัวเล็กแล้วค่อยๆจางไป เหมือนกำลังทิ้งคำเตือน ครั้งต่อไปจะยากขึ้น จงเตรียมใจไว้ เล็กถอนหายใจรู้ว่าเขารอดจากครั้งนี้ แต่เสืออาคมยังคงอยู่ในป่าลึก ป่าที่เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ และวันหนึ่ง มันจะกลับมาเต็มพลังอีกครั้ง เล็กก้าวพ้นป่าลึกในเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านกิ่งไม้ทำให้ป่าดูสงบเหมือนเมื่อคืนเป็นเพียงฝันร้าย หัวใจเขายังเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มจางลง ใบไม้ที่เคยสั่นสะเทือนกลับนิ่งสงบ และลมหายใจของป่าเหมือนกลับมาปกติ เล็กมองเครื่องรางในมือ มันส่องแสงนวลอ่อนๆเหมือนบอกว่าเขารอดแล้ว รอยสักบนก้อนหินยังสว่างระยิบระยับเล็กน้อย เป็นสัญลักษณ์เตือนว่า พลังเหนือธรรมชาติยังอยู่ แต่วันนี้เขาได้เรียนรู้แล้วว่าความกล้าหาญและความเชื่อใจในตนเองคือพลังที่แท้จริง เขาหันกลับมามองป่าลึกอีกครั้ง เงามืดและสายตาของสมิงคลั่งไม่ปรากฏอีก ความเงียบสงัดปกคลุมแต่ใจเขารู้ว่าเสืออาคมจะกลับมา และวันนั้น เขาจะพร้อมอย่างเต็มที่ เล็กถอนหายใจอีกครั้ง ยิ้มบางๆให้กับแสงแดดที่ส่องลงมา แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคงและความกล้าที่มากขึ้น ป่าอาจยังคงมีความลับและพลังเหนือธรรมชาติ แต่เขารู้แล้วว่า ความกล้าและความรู้สึกที่แท้จริงสามารถชนะความมืดได้เสมอ และนี่คือจุดจบของเรื่อง แต่ความลึกลับของป่ายังรอผู้ที่กล้าพอที่จะเผชิญมันอีกครั้ง